ครับ
สวัสดี ค่ะท่านประธานคะดิฉันศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขต11เขตสายไหมพรรคก้าวไกลนะคะ ขอรอสไลด์นะคะ ค่ะหัวข้อที่จะมาพูดในวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของกองทุนวิจัยกทปสนะคะซึ่งเป็นองค์กรภายใต้การดูแลของหน่วยงานกสทช.นะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ ประเด็นแรกอันนี้ที่ฉันข้ามไปเลยก็ได้เพราะว่ามีผู้อธิบายหลายท่านพูดไปแล้วในเรื่องของโครงสร้างนะคะของกรรมการนะคะกองทุนบริหารกองทุนวิจัยและพัฒนานะคะและก็ที่มาของแหล่งทุนขอเป็นสไลด์ที่3เลยก็ได้ค่ะ ไปอีกสไลด์หนึ่งนะคะ ประเด็นที่2เลยนะกันนะคะประเด็นที่2ดิฉันอธิบายในเรื่องของการใช้งบผิดวัตถุประสงค์นะคะของโครงการนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะไม่แปลกใจเลยถ้าเราได้ย้อนกลับไปดูบอร์ดบริหารของกองทุนนะคะซึ่งมีนะคะ องค์กรต่างๆเข้ามาบริหารกองทุนนะคะ ทีนี้เนี่ยประเด็นที่2นะคะที่ฉันมีคำถามต่อไปนะคะว่ากทปสเนี่ยได้ดำเนินการตามพันธกิจหรือไม่นะคะหรือว่าสนแค่ว่าใครหรือหน่วยงานใดนะคะเป็นผู้ขอกองทุนสไลด์ถัดไปนะคะ สไลด์อีกสไลด์นึงค่ะอีก2สไลด์ นะคะก็เลยแบบว่าสนแค่ว่าใครหรือเปล่านะคะเป็นการ ของบกองทุนนะคะเช่นกรณีนี้นะคะกรณีการผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อความมั่นคงของกองทัพบกโดยกรมการทหารสื่อสารนะคะโดยมีการขอกรอบงบประมาณที่30ล้านบาทและกทปสนะคะได้มีการปรับลดลงเหลือ18ล้านบาทสไลด์ถัดไปนะคะโดยโครงการนี้นะคะให้หลักการและเหตุผลว่าเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงนะคะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะเสร็จแล้วก็มีถ้อยท้ายว่ารวมถึงผู้ด้อยโอกาสและคนพิการตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีในยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงที่มีห้อยท้ายเอาไว้นะคะเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในมาตรา 52 อนุ 1 เพราะเป็นการสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงข่าวสารด้านความมั่นคงให้กับผู้ด้อยโอกาสและคนพิการนะคะ ซึ่งดิฉันขอตั้งข้อสังเกตไปยังผู้ชี้แจงนะคะว่าการอ้างอิงถึงการสอดคล้องกับโครงการกับวัตถุประสงค์มาตรา 52 อนุ 1 นั้นเป็นจริงหรือไม่นะคะและเหตุใดกองทัพบกถึงไม่ได้ใช้งบประมาณขององค์กรตัวเองผ่านกระบวนการรัฐสภาเพื่อขออนุมัติงบ PR กองทัพตัวเองนะคะ ทั้งนี้ในส่วนของกองทัพบกเองก็มีสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องไปเสียงบประมาณท่านในตารางนะคะจะมีงบประมาณที่เขียนว่าค่าออกอากาศนะคะ9ล้านกว่าบาทนะคะทั้งที่ได้รับใบอนุญาตประเภทกิจการสาธารณะโดยไม่ต้องเสียค่าใบอนุญาตก็ได้นะคะสไลด์ถัดไปนะคะซึ่งตรงนี้นะคะทางกองทุนเองก็ได้ให้เหตุผลในการอนุมัติงบนี้ไว้นะคะว่าเนื่องจากหน่วยงานผู้ขอรับการส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยเป็นกรมการทหารสื่อสารนะคะไม่ใช่วิทยุโทรทัศน์กองทัพบกจึงพิจารณาสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการออกอากาศตามมติของผู้บริหารกองทุน ก็อยากฝากทุกท่านกลับย้อนไปดูนะคะว่าบอร์ดของผู้บริหารกองทุนเป็นใครบ้างนะคะสไลด์ถัดไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านเทคโนโลยีสารสนเทศโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์วิจัยและพัฒนานะคะ การเกษตรมูลนิธิโครงการหลวงนะคะด้วยงบประมาณ212ล้าน6แสนบาทโดยอ้างวัตถุประสงค์ตามมาตรา52อนุ1เช่นเดียวกันซึ่งโครงการนี้นะคะท่านเป็นการให้ทุนสำหรับงบประมาณการก่อสร้างมูลนิธิโครงการหลวงซึ่งไม่เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ตามมาตรา52อนุ1นะคะที่เป็นการให้บริการอย่างทั่วถึงค่ะจึงชวนตั้งคำถามว่ากสทช.นะคะเหตุใดจึงต้องประกาศให้ทุนตามโครงการนี้ด้วยสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกโครงการหนึ่งนะคะเป็นประเด็นที่3เรื่องความคลุมเครือนะคะของการใช้ภาษาใน TOR กทปส.ให้งบพัฒนารถปฏิบัติการสื่อสารเพื่อบูรณาการระบบสื่อสารของกระทรวงกลาโหม เป็นรถปฏิบัติการสื่อสารนะคะก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีจุดประสงค์เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ปี 2560 ถึง 2580 และใช้เพื่อการปฏิบัติการการชุมนุมทางการเมืองจริงหรือไม่นะคะโครงการนี้นะคะใช้งบประมาณด้วยกรอบงบประมาณ 43 ล้าน9แสนนะคะ39,000 บาท นะคะโดยให้เหตุผลนะคะว่าเป็นการบูรณาการการใช้งานข้อมูลสื่อผสมนะคะข้อมูล ภูมิศาสตร์สารสนเทศนะคะโสตทัศนปนุปกรณ์และระบบการสื่อสารของกระทรวงกลาโหมนะคะในการติดตามสถานการณ์และสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลนะคะ ซึ่งมันนอกจากจะไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์แล้วโครงการนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและการวิจัยซึ่งเป็นพันธกิจหลักของกองทุนกปปส.นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ นะคะมีการยื่นประมูลนะคะโดยเจ้าเดียวด้วยนะคะก็ดูตามสไลด์ได้เลยนะคะมีการยื่นประมูลนะคะเจ้าเดียวสไลด์ถัดไปค่ะ นอกจากนั้นยังมีกองทุนกปปส.เนี่ยยังอนุมัติงบโครงการในการจัดทำนะคะสื่อนะคะสาธารณะอีกหลายอย่างนะคะอันนี้เป็นรายการนะคะที่ได้รับทุนจากกองทุนกทปส.ในปี 2563 นะคะก็จะมีรายการตามนั้นเลยนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ ขออนุญาตหยิบมาในหนึ่งในโครงการที่ได้รับทุนนะคะคือเรื่องโครงการใบบุญเณรน้อยนะคะโครงการนี้ได้รับทุนไปประมาณ 4,944,470 บาทนะคะดิฉันก็ได้เข้าไปตามดูก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันนะคะใบบุญเณรน้อยวันนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะคะช่วยเข้าไปดูกันจะได้คุ้มกับงบประมาณนิดนึงนะคะมีทั้งหมด40ตอนค่ะงบประมาณตอนละ 123,611.75 บาทนะคะหารเฉลี่ยมาให้สไลด์ถัดไปนะคะ ซึ่งก็ได้เข้าไปดูนะคะว่าการแบ่งเป็นคลิป40ตอนนะคะแล้วก็มีคลิปลงซ้ำด้วยนะคะเพื่อสำหรับเพิ่มยอดวิวนะคะอีกประมาณ32ตอนนะคะแบ่งยอดวิวนะคะก็คือที่มียอดวิวประมาณ 10,000 ถึง 64,000 วิวประมาณ12คลิปนะคะแล้วก็มี0ถึง100วิวเนี่ยประมาณ19คลิปเลยนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ และมีอีกโครงการหนึ่งนะคะโครงการรายการ5หมู่ของหนูนะคะชื่อน่ารักมากๆนะคะคิดถึงลูกที่บ้านนะคะช่วยไปดูกันด้วยนะคะ5หมู่ของหนูเนี่ยมีทั้งหมด40ตอนนะคะงบประมาณตอนละ 100,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ นะคะก็เกิดประเด็นคำถามนะคะสไลด์ถัดไปนะคะอีก2สลิป เลยไปเลยก็ได้ค่ะจบเลยประเด็นคำถามนะคะว่ากทปสเนี่ยเป็นองค์กรภายใต้การดูแลของรัฐนะคะโดยมีส่วนร่วมในการได้รับงบประมาณและรายได้จากกสทช.ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาสำหรับกสทช.นะคะถือว่ากทปสเนี่ยทำได้ดีตามพันธกิจหรือจุดประสงค์ของกองทุนหรือไม่นะคะหากกสทช.ยังปล่อยให้กทปสเนี่ยอนุมัติงบสำหรับกองทัพโดยมีบอร์ดบริหารนะคะเป็นผู้นำทางการทหารแบบนี้ต่อไปจะถือเป็นประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน